พามาดูประกอบองค์พญานาค5เศียรนะครับ จะมีฐานข้างล่างที่คั่นกับด้านที่เป็นเกล็ดอยู่ อันนี้จะจัดดอกไม้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเกล็ดนี้ก็จะติด กลีบ คอเสื้อนะครับ แล้วก็ติดสนไปด้วย อันนี้เป็นส่วนของหน้าอกนะครับ ที่เห็นเป็นกลีบเล็บคุดนี่คือด้านหลัง มีความหนา3นิ้ว เพราะผมใช้โฟมนิ้วครึ่งนำมาตัดแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกัน ตรงที่เป็นหน้ากากนะครับ ก็จะใช้ หน้ากากนี่เป็นหน้ากากเปลือกข้าวโพดนะครับ มาประกอบ เศียรแรกก็ประกอบแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อ เศียรที่2นะครับ อันนี้จะมี ความยาวของเศียรลดลง จากเศียรแรก1นิ้วนะครับ ติดสนนะครับ ต่อจาก ที่ติดหน้ากากแล้ว อันนี้คือเป็นการทำส่วนของเศียรนะครับ จะเห็นว่าตรงขอบที่เป็นเกล็ดนะครับ ก็จะมีสนเส้นสนฉัตร ติดขนาบข้างด้วย ฝั่งนู้นก็กำลังประกอบเศียรที่3นะครับ ความสูงก็มีความสูงเท่ากันกับเศียรที่2ก็คือด้านข้าง ที่ถัดออกมาจากเศียรตรงกลางนะครับ แต่ละฝั่งก็จะมีขนาดเท่ากัน เศียรที่4นะคะ ฝั่งที่อยู่นอกสุด ก็จะ ขนาดของเศียรก็จะสั้นลงกว่าเดิมอีกนิดนึง เพราะว่าจะตัดให้มันได้ทรงนะครับ ใช้ไม้เสียบยึดให้แน่นนะครับ เวลาเสียบ ต้องระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็ประกอบเศียรที่5แล้วนะครับ ขนาดที่เห็นนี้จะเป็นขนาดองค์เล็กนะครับ ความสูงประมาณ 75 เซน ถ้าปกติเศียรโฟมที่เราทำความสูงก็ประมาณ1เมตร20อันนี้คือลดขนาดลงมาแล้ว เป็นองค์เล็ก เป็น องค์5เศียร เสียบด้านหน้าแล้วก็ไปเสียบด้านหลังด้วยครับ เพื่อความ แน่น คาดถักเปียนะครับ ไอ้ถักเปียเป็น ถักเปียเส้นยาวนะครับ มาคาดระหว่าง ลำคอกับหน้าอกนะครับ จะติดตะปูเข็มหรือว่าจะเสียบไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ แต่ว่าติดตะปูเข็มก็จะดีที่สุด ติดทัดหูตรงกลางหน้าอกนะครับ อันนี้จะเป็นทัดหูดอกรัก ผสมกับดอกพุด ใจกลางก็จะเป็นเพชรสีแดงนะครับ ตรงฐานก็จะจัดดอกไม้ด้วยนะครับ ก็เลยเอาโอเอซิสนะครับ มาปัก โอเอซิสเนี่ย ต้องไปแช่น้ำให้อิ่มน้ำก่อน ติดหางนะครับ หางอันนี้เป็นหางใบตองสด แต่ว่าหน้ากากที่เป็นหน้ากากข้าวโพดนะคือ มีไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ตรงฐานล่างจะปักเป็นดอกไม้โทนสีขาว ตอนนี้จะใช้ดอกมัมขาวกับดอกคัตเตอร์นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ ว่าจะใช้ดอกไม้แบบไหนสีไหนตาม แต่ ว่าจะทำองค์แบบไหน หรือว่าจะใช้ดอกไม้ ดอกไม้ก็ใช้ได้หลายประเภทเลยนะครับ หรือว่าก็ตามแต่ลูกค้า ที่สั่ง วันนี้ได้ดอกมัมสีขาวมาสวยมาก พอปักดอกมัมแล้วก็แซมดอกคัตเตอร์นะครับ แซมคัตเตอร์ตัดดอกเล็กๆ เพื่อความละมุน ด้านหน้าก็จะมีขันหมากเบงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมากพลูด้วย ก็จะใส่ชุดหมากพลูด้านหน้านะครับ ทำเป็นกระทงเล็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ องค์พญานาค5เศียร รูปภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมใน DIY Baysri ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ช่างเป้กับช่างชีในการทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ